สนับสนุนคนดีสังคมดีโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงคนดีสังคมดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันมาที่โรงเรียนนายเรืออากาศค่ะ เพื่อที่จะมาพบกับแขกรับเชิญท่านนี้ เป็นข้าราชการน้ำดีข้าราชการรุ่นใหม่ไฟแรง และที่สำคัญมีหัวใจใฝ่ธรรมะด้วยนะคะ สามารถนำหลักธรรมค่ะ มาประยุกต์ใช้กับการทำงานและการดำเนินชีวิตได้อย่างน่าสนใจทีเดียว ไปพบกับแขกรับเชิญท่านนี้กันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้ดิฉันอยู่กับเรืออากาศตรีวิจักษณ์สองจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแขกรับเชิญคนดีสังคมดีวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะแหมต้องบอกว่ายินดีมากๆนะคะมีโอกาสได้มาพบกับเรืออากาศตรีวิจักษณ์สองจันทร์หรือว่าเรียกว่าน้องตีแล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะน้องตีคะ น้องตีเนี่ยเป็นข้าราชการรุ่นใหม่นะคะแล้วก็ใฝ่ธรรมะนะคะมีหัวใจธรรมะอยู่เต็มเปี่ยมทีเดียว
อืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของธรรมะนะคะคุณผู้ชมคะขอคุยถึงเรื่องการงานนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
น้องตีรับราชการนานหรือยังคะ
ครับผมเริ่ม
ค่ะ
เข้ามาสู่การรับราชการเนี่ยตั้งแต่เข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
ค่ะ
หลังจบโรงเรียนเตรียมทหารแล้วก็
ค่ะ
ศึกษาโรงเรียนเรืออากาศแล้วก็รับราชการในกองทัพอากาศนะครับก็เป็นเวลา1 ปีนะครับที่จบมาเป็นนายทหารสัญญาบัตรในกองทัพอากาศครับ
ค่ะอยากถามน้องตีนิดนึงน้องตีนำหลักธรรมะนะคะที่น้องตีชอบศึกษาเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการทำงานบ้างไหมคะ
ครับผมก็ได้นำหลักการที่ปฏิบัติธรรมะหรือที่เราศึกษามาเนี่ยมาใช้ในการทำงานเนี่ยก็มีหลักก็คือ
ค่ะ ค่ะ
การที่เรารู้ใจตนเองครับ เมื่อเรารู้ใจตนเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะ บังเกิดสติปัญญานะครับพอเราเกิดสติปัญญาแล้วเราก็สามารถนำธรรมะที่เรา บังเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยประยุกต์ใช้กับ เพื่อนร่วมงานแล้วก็ สถานที่ทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วนอกจากเรื่องของการทำงานแล้วก็หลักปฏิบัติธรรมะดีๆแล้วนะคะน้องตีค่ะคุณผู้ชมยังตั้งชมรมรักการทำบุญรวบรวมกัลยาณมิตรนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องของการทำบุญตั้งเป็นชมรมขึ้นมานะคะคงต้องขอถามถึงที่มาที่ไปของชมรมรักการทำบุญนี้ค่ะ
ครับ ครับ หลังจากที่ผมได้ศึกษาพระธรรมคำสอนแห่ง พุทธศาสนานะครับก็ได้เริ่มการทำบุญนะครับคือการทำทานรักษาศีลกับภาวนาแล้วผมเนี่ยก็ได้ทำอยู่แล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราทำเองคนเดียวเนี่ยก็เกิดประโยชน์แต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นผมก็เริ่มที่จะ แนวคิดที่จะตั้งชมรมนี้ขึ้นมาเพื่อ เป็นการจุดประกายแห่งความคิดและพลังแห่งความดีนะครับเพื่อให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าน้องตีนะคะเข้าถึงแก่นของธรรมะแล้วก็หลักธรรมของพระพุทธศาสนารวมถึงของพระพุทธองค์ด้วยอันเป็นประโยชน์ทีเดียวนะคะ น้องตีคะ อยากจะขอวนถามน้องติอีกหนึ่งคำถามนะคะ
ครับ
ถึงหลักการทำความดีประจำตนของน้องติคืออะไรคะ
ครับสำหรับหลักการทำความดีของผมเนี่ย ก็คือ หนึ่งก็คือการละความชั่วนะครับละความชั่ว ที่เป็นต้นกำเนิดความชั่วเราเนี่ยเกิดมาจากใจเรานะครับเพราะว่าใจเรา
ค่ะ
ส่งผลสู่ความคิดความคิดส่งผลสู่ความพูดคำพูดส่งผลสู่การกระทำเพราะฉะนั้นการที่เราจะละความชั่วเราต้องมาเริ่มที่จิตใจของเรานะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือหลักธรรมะดีๆนะคะที่น้องตีนะคะหรือเรืออากาศตรีวิจักษณ์สองจันทร์ได้ฝากถึงคุณผู้ชมและคุณผู้ชมทางบ้านนะคะวันนี้ก็คงได้รับธรรมะดีๆจากน้องตีด้วยเช่นกันดิฉันฟังมาถึงตรงนี้น้องตีเข้าถึงแก่นพระพุทธศาสนาได้อย่างน่าชื่นชมและสมควรเป็นแบบอย่างคนดีสังคมดีวันนี้มากๆเลยต้องขอขอบคุณน้องตีมากๆนะคะที่วันนี้ให้เกียรติพูดคุยกับทางรายการค่ะวันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีและกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่และเราคงต้องลากันไปก่อนนะคะติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่สัปดาห์ที่2และ4ของเดือนในทุกวันอังคารเวลาเดิมแบบนี้แหละค่ะวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์และน้องตินะคะเรืออากาศตรีวิจักษณ์สองจันทร์ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
นี่ครับ